สวัสดีค่ะ น้องฮอลแลนด์หลอกสี Broken Toss ค่ะ น้องเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ รับประกันสุขภาพและสายพันธุ์แท้ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สนใจน้องทักหาเราได้เลยนะคะ